สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาจะมาทำ ขอบปากตะกร้าเป็นแบบเกลียวให้ดูกันนะคะ วิธีการทำเราก็เริ่มกันเลยเริ่มจากการ วัดเชือกที่เราจะใช้นะคะ ดาใช้เชือกเส้นเล็ก ดาจะวัดเชือก 16 เท่านะคะ ถ้าเชือกเส้นใหญ่ 14 เท่าพอนะคะ เราก็วัด ขอบปากตะกร้าที่เราจะทำเลยนะคะอันนี้วัดชนกันเห็นไหมคะนี่คือ1เท่าเราก็ปลดออกมา1เท่านะคะ แล้วก็สาว ให้เท่ากันให้ได้8เท่านะคะนี่3 4 5 6 7 8พอเราได้8แล้วก็ขมวดตรงกลางไว้นะคะ แล้วนี้เราก็สาวออกจากม้วนเชือก ให้ได้16เท่านะคะ แล้วก็ตัดออกจาก หมอนนะคะ แล้วเราก็พับปลายเก็บปลายเชือกเลยค่ะเพื่อพร้อมทำนะคะ ก็ทบไปทบมาตามแบบการทำตะขาบเลยค่ะแต่นี้เราแค่จะทำเกลียวก็ทำเหมือนกัน ลักษณะการทำเกลียวก็คล้ายๆกับการทำตะขาบนะคะตะขาบเราไขว้เชือกสลับกันสองข้างซ้ายขวาแต่นี้เราจะไขว้เชือกข้างเดียวกันตลอดแค่นั้นเองค่ะ ก็พับไปพับมาถึงจุดกึ่งกลางประมาณนี้นะคะแล้วก็ มัด เชือกนะคะ มัดไว้พออยู่กับว่ามันไม่ได้รัดออกมานะคะ ประมาณนี้ ได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็แกะตรงกลาง ออกนะคะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เริ่มทำด้านข้างนะคะ เริ่มทำจากตรงนี้เดินไปทางนี้นะคะ อย่างใบนี้ดาดูช่วงช่องเสาดาจะคำนวณนะคะทำตะขาบทำเกลียวขอบปากอะไรเงี้ยค่ะเราจะคำนวณว่า ลายนี้ตะกร้าดาจะทำลายประมาณไหนใช้ ปูกี่ตัว ใบนี้ดาจะใช้ปู8ตัวต่อ1ช่องนะคะ ปู8ตัวต่อ1ช่องก็เชือก16เส้นต่อ1ช่องก็เริ่มทำจากการคล้องเสาด้านข้างนะคะดาทำไปด้านนี้นะคะ คล้องเสาแล้วก็เลือกเอานะคะใครถนัดซ้ายถนัดขวา ดาขอเริ่มจาก ด้านขวาของดานะคะด้านนี้นะคะไขว้เชือกทับเหล็กด้านขวา เริ่มจากด้านไหนก็ทำด้านนั้นตลอดนะดาไขว้เชือกข้างนี้นะคะ ไขว้ด้านนี้เอาด้านซ้ายไปทับเชือกแล้วก็คล้องเหล็กขึ้นมา นี่คือ นับ1นะคะ ตะกร้าใบนี้จากที่ดาดูช่วงเสาแล้วดาจะใส่ ช่อง1ปู8ตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะได้4ตัวตรงนี้4ตัวเนาะ คำนวณการทำเราก็ เริ่มจากทำตรงนี้ ให้กะว่าร้อยเชือกได้ปู4ตัวนะคะ ทำเกลียว ดาแนะนำว่า นับการพันด้วยนะคะได้กี่ครั้งถึงจะบิดทีหนึ่งดาขอพัน5ครั้งแล้วก็บิดทีหนึ่งนะคะได้1แล้วนะคะ2นับด้วยนะคะ3 4 5เราไขว้เชือกข้างเดียวกันตลอดนะคะไขว้ข้างนี้แล้วมันก็จะเป็นเกลียวประมาณนี้เห็นไหมคะพอได้5เราก็จับบิดครั้งหนึ่ง จะปิดให้ด้านเชือกเป็นแนวบนกับแนวล่างอย่างนี้ค่ะหันเข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ เราก็เริ่มนับใหม่นะคะ1 2 3 4 5เวลาพันไม่ต้องให้เบียดกันมากนะคะทำแบบว่าพอดีมือแล้วแต่กำลังมือของผู้ทำแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าจะดึงแน่นดึงเบาหรือว่าจะดันเข้าหาตัวเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ดากะช่องหนึ่งดาร้อยปูได้4ตัวนะคะดาก็ ประมาณนี้นี่จะร้อยช่วงนี้ค่ะเห็นไหมคะคราวนี้ก็ทำต่อนะคะ ก็เริ่มนับใหม่ 1 2 3 4 5 5ทีก็บิด1ครั้งนะคะ บิดให้ด้านนี้มาหาเรา ดูช่วงที่เราจะร้อยปูด้วยนะคะ1 2 3ได้ปู3ตัวตรงนี้ได้1ตัวนะคะเราก็ทำท้องเกลียวนะคะให้ตรงกับจำนวนปูที่เราจะทำเนาะการระยะดูนี่เห็นไหมคะตัวนี้1ตัว2ตัว3ตัวนะ เราก็ทำต่อเลยค่ะ1 2เชือกมันเริ่มสั้นเราก็ดึงออกจากม้วนนี้นะคะเห็นไหมคะ2นะคะ3 4 5นะคะพอ5เราก็จะบิดนะคะ ช่องนี้เราก็จะได้ปู1 2 3 4ตัวตรงใต้ท้องตรงนี้เห็นไหมคะเราจะร้อยเชือกตรงช่วงนี้นะคะวิธีการสังเกตง่ายแล้วเราก็จัดบิดเกลียวให้พอดีแล้วเราก็ข้ามช่องเลยค่ะ ข้ามไปทำช่องต่อไปของช่วงเสาพวกนี้มันมีหูติดมาเห็นไหมคะ เราต้องแบ่งช่วงให้แบบว่าพอดีกับ ลายที่เราจะทำด้วยนะดาถึงบอกว่าเวลาทำตะขาบขอบปาก เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำลายประมาณไหนช่วงลายละกี่ตัวปูแล้วช่องหนึ่งเราจะใส่ปูสักประมาณกี่ตัวนะคะเราต้องคำนวณไปด้วยนะคะ แต่บางคนถ้าเกิดแบบว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการทำก็ยังคำนวณไม่ได้ลองทำไปเรื่อยๆแล้วคราวนี้มันจะทำให้เรารู้ว่า เราเนี่ยช่องประมาณเนี้ยเราจะใส่ปูได้กี่ตัวเราจะทำลายอะไรได้บ้างนะคะ ประยุกต์ทำได้นะคะนับ1นะคะทำต่อนะคะ2 3 4 5ได้5นะคะก็บิดนะคะ เห็นไหมคะ ไปต่อนะคะ1 2 3 4 5 5แล้วเราก็บิดก่อนนะคะ บิด นี่ประมาณนี้เห็นไหมคะ ทำต่อเลยค่ะพอบิดแล้วก็ทำต่อนับเริ่มนับ1 2 3 4 5ได้5ก็บิดนะคะ อันนี้ได้1ได้2ได้3อีกตัวหนึ่งนะคะเราก็เช็คนิดหนึ่ง จะร้อยปูช่วงนี้1 2 3อีกตัวเดียวนะคะ ถ้ามันแบบว่าเบียดเบียดไปเราก็ดึงให้เขายืดนะคะ เราต้องกาดช่องหนึ่งให้พอดีแล้วเกลียวมันได้เข้ากับ จำนวนปูที่เราใส่อะค่ะเรื่องของเรื่องมันจะสวย2นะคะ3 4 5เราได้5เราก็บิดค่ะ เห็นไหมคะ1 2 3 4เราจะได้ปู4ตัวในช่วงนี้เห็นไหมคะเราดูท้องของเกลียวตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวเวลาเราใส่เชือกนะคะเราดูได้1 2 3 4เห็นไหมคะ คราวนี้เราก็จะง่ายเวลาที่เราร้อยเชือกเราคำนวณตั้งแต่เราเริ่มทำตะขาบ แล้วมันจะง่าย ในการทำต่อไปของเราอะค่ะ ต่อไปเราก็ข้ามช่องนะคะ ข้ามช่องเสาไปทำช่องนะคะเชือกสั้นเราก็ดึงออกจากม้วนนะคะ ก็ไขว้เชือกข้างเดิมค่ะไขว้ข้างนี้ตลอดนะคะแล้วแต่ใครถนัดซ้ายก็ไขว้ข้างซ้ายตลอดใครถนัดขวาแบบดาก็ขวาตลอดนะคะ ก็ไขว้แล้วก็ไปทับก็ทำปกติอะค่ะทำไปเรื่อยๆเลย นับ1 2 3 4นะคะเอาเส้นนี้ไปทับแล้วก็ลอยขึ้นมา5บิดทีนึงค่ะ แล้วทำต่อก็เริ่มนับใหม่ ช่องหนึ่งเราจะได้ เกลียว8อันนะคะเพราะเราจะร้อย เชือกมัดปู8ตัวนะคะต่อช่องนะคะต้องคำนวณตรงนี้ด้วยนะคะแล้วมันจะพอดีนะคะ2 3 4 5อันนี้ดาเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาให้ดูกันค่ะแล้วแต่ใครจะทำตามก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบเลยแต่ดาทำแล้วดาชอบคำนวณ ให้มันแบบว่าพอดีแล้วเราจะได้ง่ายตอนที่เราทำต่อไปนะคะ4แล้วนะคะ5นับ5ครั้งบิดเพื่อให้เกลียวมันสม่ำเสมอตลอดด้วยนะคะ ถ้าเราทำแล้วปล่อยให้มันเป็นเกลียวไปเองทีมันก็จะช่วงมันจะกว้างบ้างถี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรานับคือมันจะตายตัวแล้วระยะเกลียวมันจะสม่ำเสมอค่ะ2นะคะ3 4 5 1 2 3 4ต้องให้ได้ประมาณครึ่งเนี่ยเราก็นับดูตรงนี้เห็นท้องมันไหมคะท้องเกลียวตรงนี้นะ1 2 3 4ต้องให้ได้ประมาณครึ่งจริงๆให้ได้ประมาณครึ่งเราก็ปรับนะคะดึงให้เขายืดไป ประมาณกะครึ่งของตะกร้านะคะ นับต่อเลยค่ะ1 2 3 4 5ใครจะแบบว่า4ทีบิดครั้งหนึ่ง6ทีบิดครั้งหนึ่ง7ทีบิดครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ อันนี้ดามาทำเป็นแนวทางให้ดูนะคะ ต่อนะคะ1 2 3 4 5ให้ช่วงมันพอดีกับช่องนะคะ การบิดเกลียว 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7อีกช่วงเดียวนะคะ บิดเกลียวอีกครั้งหนึ่งแต่พื้นที่มันเหลือเยอะเห็นไหมคะเราก็ขยับนิดนึงนะคะดึงให้เขายืดๆนะคะ อันนี้เป็นการทำที่เราแบบปรับปรุงประยุกต์ให้มันเข้ากับสิ่งที่เราจะทำนะคะ ไม่มีอะไรตายตัวมากมายนะคะบางทีถ้าเกิดใครแบบว่านั่นๆก็6ทีบิดก็ได้แต่ดาใช้5ทีเพื่อเป็นหลักการจำแล้วดาก็ยืดเพื่อให้ตรงท้องเนี่ยท้องเกลียวอ่ะ มันพอดีกับสิ่งที่เราจะทำคือใส่ปู8ตัวต่อ1ช่องเสานะคะ อันนี้เหลืออีกเกลียวเดียวนะคะ1 2 3 4 5ถ้าคิดง่ายๆนะคะเกลียว1อันก็เกลียว1ครั้งก็ มัด5ครั้งใช่ไหมคะเราต้องการปู8ตัว5 8 40ก็คือเหมือนมัด40ครั้งแล้วก็บิดนะคะ บิดให้ได้ระยะเท่าๆกันแต่เรานับมาทีละ5คือมันก็จะ เป็นระยะที่ไล่ๆกันอยู่แล้วเราก็มาปรับให้พอดีกับช่องทีนะคะนี่เราก็นับทวนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะแค่นี้ค่ะมันก็จะง่ายเวลาที่เราจะร้อยเชือกทำต่อไปนะคะก็คือทำลักษณะแบบเนี้ยได้เรื่อยไปเลยให้รอบ ปากตะกร้าของเรานะคะการทำเกลียวปากตะกร้านะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็นับ ไปด้วยนะคะแล้วก็บิด 5นะคะ 5 ครั้งก็บิดทีหนึ่ง 1 2 3นะคะ อีกแค่ช่วงเดียวนะคะ 1ค่ะ 2 3นะคะ 4 5พอดี แล้วก็บิดนะคะ แค่นี้ค่ะ 1 2 3 4ได้4ช่วง 1 2 3 4 5 6 7 8พอดี จัดระเบียบนะคะ แล้วก็เก็บปลายเชือกนะคะ เก็บปลายเชือกแล้วก็เอาเข้าไปซ่อนข้างใน เก็บยังไงก็ได้นะคะ เราเอาไปซ่อนไว้ข้างในตัวตะกร้า ให้ข้างนอกตัวตะกร้าเรามองดูสวยนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็ตัด เชือกแล้วก็ หล่น ให้เป็นปมนะคะ ประมาณนี้ ประมาณเซนหนึ่ง เหลือปลายประมาณเซนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็หล่น ปลายนะคะ หล่นปล่อยเขาเลยค่ะ ไม่ต้องบี้ไม่ต้องอะไรให้เขาเป็นปุ่ม แค่นี้ค่ะ เราก็ได้ ขอบปากตะกร้าแบบเกลียวแล้วนะคะ ช่องหนึ่งเห็นไหมคะดาดูท้องตรงนี้ท้องเกลียวนะคะ เรียกว่าท้องเกลียวนะคะ รอยเชือกช่วงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ คำนวณให้ได้แบบว่าพอดีเวลาเราร้อยเชือกเราก็จะง่ายนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อย่างนี้นะคะ มันก็จะง่ายนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครจะทำแบบว่าไม่นับเกลียวก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ดาจะนับอย่างนี้เพื่อ ง่ายต่อการทำอะไรหลายๆอย่างต่อๆไปนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ดาก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ดาด้วย กดแชร์เพื่อแบ่งปัน และก็กดติดตามที่ช่องดาไว้นะคะ จะมีคลิปดีๆออกมาให้เรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ